หอมไหมมิว
หืมหอมมากเลยอ่ะ อันนี้มันอะไรอ่ะพี่แมว
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก rose Hip จ้า หรือว่าผลกุหลาบนั่นเอง
อืมโหอยากรู้ประโยชน์แล้วสิว่าแบบว่ามันมีประโยชน์จริงจังอะไรกับร่างกายเราบ้าง
อ่ะ ได้เลยจ้ามิวประโยชน์ของ rose Hip นะเขาช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ช่วยชะลอผิวของเราให้อ่อนวัยมากยิ่งขึ้นด้วยจ้าแล้วก็ยังมี retinoic acid ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ช่วยยับยั้งไม่ให้ผิวของเราแก่ก่อนวัยอันควรนั่นเอง แล้วก็ทำให้ผิวของเรานั้นมีความยืดหยุ่นแบบว่านุ่มดึงดังเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของหลุมสิว สาวๆที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวนะคะ ช่วยได้แน่นอนไปหาครีมที่มีส่วนผสมของ rose Hip นะคะ มาทาเป็นประจำหลุมสิวก็จะค่อยๆตื้นขึ้นมานั่นเองจนจางหายไปในที่สุดค่ะ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆที่มีผิวแตกลายค่ะ ไปหาครีมที่มีส่วนผสมของ rose Hip นะคะ มาทาเพราะว่าจะช่วยทำให้ผิวแตกลายนั้น ดูจางลง แล้วก็เนื้อผิวจะสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
โอ้โห ดีจังเลยพี่แมวขอยืมไปทาบ้างได้ปะ
ได้เลยจ้ะ เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์เยอะเลยนะจาก Rose Hip เนี่ย มีทั้ง day cream night cream ซีรั่มโทนเนอร์โอ้มีเยอะเลยมิวเลือกไปได้เลยจ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์ด้วย เออ <laughs>